สวัสดีค่ะ พบกับแตนกรรณิกาพาเลาะนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตปลาหมอคางดำนะคะ อยู่ที่ คลองบางมดนะคะ กรุงเทพมหานคร วันนี้เช้าวันที่ 20 เมษายนนะคะ ตามที่เห็นนะคะเพื่อนๆ เยอะนะคะ ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ ก่อนหน้านี้ 2-3 วันที่แล้วนะคะปลาไม่ค่อยมีนะ แต่ว่ามาวันนี้นะคะปลาขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ปลาก็ยังคงเยอะเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้แตนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แตนกรรณิกาพาเลาะด้วยนะคะ เอาไว้คลิปหน้าแตนจะมาอัปเดตปลาหมอคางดำให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ